พันทางจะมีจีโนไทป์แบบไหน
ก็คือเสียงที่ครูให้ได้ยินอยู่ไหมคะ ชัดเจนไหมคะ ทุกตัวอย่ามาแตะต้องตัวเออเอา ตัวที่แตะนะคะ
เล็กค่ะ
เออ อาเล็ก อาเล็กนะคะ อาเล็ก อาเล็ก เนาะก็โจทย์ไทป์ของหนู ทุกคนคือ เล็ก เล็ก ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือมีต่อไป
อักษรเล็กค่ะ
เราก็จะ ทำอันสุดท้าย อ่ะสมมติว่า A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ อันนี้คือ ไทยหรือตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบไหน R เล็ก cross กับ R R เล็กของแม่ R เล็กของพ่อ cross กับ R เล็กของแม่ เพราะงั้นหนูได้จีโนไทป์จีโนไทป์ของหนู A เล็กแล้วก็ B แล้วก็เป็นอะไร A เล็ก A เล็กคือฟีโนไทป์มันคือลักษณะที่เรา
สิ่งที่ต้องการคือไฟฟ้ากับ
เห็นใช่ไหม
สัญญาณในหมู่บ้านค่ะ และก็
เราเห็นด้วยตาเขาเรียกว่าฟีโนไทป์
ยากันยุงค่ะ
นะคะแต่
ถึงแม้จะไม่มีสัญญาณในหมู่บ้าน
เอ่ออ่ะตัวอย่างที่สองนะคะเราจะทำโจทย์นี้ไปพร้อมกัน
แต่หนูก็พยายามหาสัญญาณให้ได้เรียนค่ะ
เด็กหญิงยาย่า จับแต่พอของหนูเห็น จีโนไทป์อันแรก
เขียนหน่อย
ได้เสาสัญญาณไฟฟ้าครับ
จากที่โรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนนะครับ จากรูปแบบ onsite คือเรียนในโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็ปรับรูปแบบเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เนื่องจากเขตบริการของบ้าน ของหมู่บ้านนะครับ มีผู้ติดเชื้อนะครับ ก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนมาเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้ทางโรงเรียนก็ได้มา ติดตามการเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะครับ ในเขตบริการนะครับ ซึ่งมีหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่นักเรียนก็ พยายามที่จะเรียนรู้นะครับ โดยหาที่ จุดนะครับที่มีสัญญาณนะครับนะครับ ก็คือบริเวณสวนยางนอกพื้นที่หมู่บ้านนะครับครับก็อาศัยพื้นที่ตรงนี้ในการเรียนการสอนนะครับ ในการเรียนที่จะ เติมเต็มในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆนะครับตลอดจนถึง ขอความร่วมมือนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เอา power bank เอาอะไรที่มีพลังงานมาให้นะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่จะได้ช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ให้เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ในโอกาสนี้ครับผม